ไม่ลองไม่รู้ครับ สำหรับผมนะ ผมรักท่าน ผมบอกทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ว่าชีวิตเราเองครับ เราสามารถไปเจออะไรบางอย่างด้วยตนเอง ซึ่งการเจอเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูด มันไม่ใช่แค่การคิด แต่มันคือประสบการณ์ ประสบการณ์ที่มีคุณภาพที่เราไปถึง มันเหมือนกับคนที่เตะฟุตบอลแค่ประเดี๋ยวประดาว กับคนที่เตะฟุตบอลอย่างถูกวิธีมาเป็นเวลานาน นะครับ มีครูที่ดีนะครับในการเตะฟุตบอล ถ้าผมบอกคนที่ผมรักได้ก็คือท่านนี้แหละ ผมจะบอกว่า ประสบการณ์ ขั้นต้น ที่อยากให้ไปสัมผัสก็คือ ประสบการณ์ของการที่เราสบายๆกับจิตใจของเรา ประสบการณ์ที่เราถอนตนเองออกจาก ข่าวสารมากมาย เรื่องราวมากมายในชีวิต กิจกรรมที่เป็นความเคร่งเครียด การนินทา การทำร้ายกันทั้งปวงเนี่ย หันมาให้เวลากับตนเองในการที่เราจะมีความใจเย็น มีความสงบ มีความผ่อนคลายสบาย ประสบการณ์ของการไปดูภายใน นะครับ ไปมีชีวิตที่ดี นะครับ ไปทำการตื่นนอนตอนเช้าให้ดี ประสบการณ์ของการรักรู้สึกดี ทำดีกับตนเอง แล้วไปหาประสบการณ์ดีๆ ที่ จะทำให้ท่าน ทำได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ นะครับ ถ้าขอร้องได้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ผมได้บอกไว้หมดแล้ว ท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ การระเบิดจากภายใน การเข้าถึงความมหัศจรรย์ของชีวิต เข้าถึงคุณค่าของชีวิต ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเข้าถึงง่ายๆนะ แต่ท่านสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอ หมายเลขก่อนหน้า 558 วิดีโอนั้นกล่าวถึง 3 ช็อตใหญ่ๆ ที่เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตก็คือตัวแรกเนี่ยพลังฮึดสู้ชีวิต ตัวที่2ก็คือพลังของการที่เราตระหนัก ถึงสิ่งสำคัญ ถึงความสำคัญของชีวิต ถึงคำตอบตัวเลือกที่ใช่เรื่องสำคัญของชีวิตของเรา การที่เรา อยู่ทำ แล้วก็สัมผัส กับตัวเลือกตอนนี้ที่สำคัญ ตอนนี้ห้วงนี้ กับเกมชีวิตที่สำคัญกับความเป็นไปของชีวิตอ่ะ โดยเฉพาะ ไอ้สิ่งสำคัญที่สุดของตอนนี้คืออะไร ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมได้บอกไว้หมดแล้ว จากนั้นเนี่ยช็อตสำคัญช็อตที่3ก็คือ การที่เราเล็งเห็นเรารู้ว่านี่แหละ คือ รางวัลที่เราจะไปให้ถึง การที่เราไปติดเครื่องเป็นอารมณ์ นะครับ อารมณ์ที่เราพร้อมจะลุย พร้อมที่จะติดเครื่องให้ถึงรางวัล จากนั้นครับ ผมก็ไปเดินต่อ เดินแป๊บเดียวนะครับ ผมก็ สัมผัสกับอีกช็อตหนึ่ง ช็อตนั้นเนี่ยอยากให้นึกถึงฉากของรบพิเศษหรือมนุษย์กบก็ได้ ที่แบบ จะมีจังหวะหนึ่งแน่นอนนักรบพิเศษเขาออกกำลังกายเขาฝึกทฤษฎีผ่านหลักสูตรผ่านกิจกรรมที่สำคัญแต่จะมีอยู่ ห้วงหนึ่ง ซึ่งจะต้องผ่านความยากลำบากบางทีผ่านการทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นการทดสอบอย่างโหดเหี้ยมผมไม่ได้สนับสนุนความโหดเหี้ยมนะครับแต่ถามว่า แล้วทำไมต้องทำขนาดนั้นคือนักรบพิเศษเนี่ยจะต้องมีความกล้าหาญต้องมีความรักชาติรักษาความลับ ก็คือเราไปเจาะฐานข้าศึกเรา เจาะลึกเข้าไปในแดนข้าศึกเรา ทำไอ้ที่มันเสี่ยงภัยถ้าเป็นคนใจเสาะเป็นคนแบบไม่มั่นคงเป็นคนที่เจ็บแล้วยอมคายความลับง่ายๆแน่นอนครับการคายความลับเนี่ยเป็นผลเสียแต่ทุกท่านครับ มันไม่ใช่แค่การคายความลับนะครับ นักรบพิเศษที่ ใจไม่เข้มแข็งพอแล้วไปคายความลับ มันไม่ใช่แค่ความลับที่เสียไปแต่มันคือชีวิตของนักรบพิเศษนั้น ซึ่งเขาจะรู้สึกผิดไปทั้งชีวิต ตรงนั้นมันสำคัญมากกว่าด้วย <laughs> คืออันนี้จะมาบอกว่าเอ้ยไอคนนั้นมันโกงเยอะแยะมันไม่สำนึกเลยอันนั้นคือคนอีกประเภทหนึ่งอันนั้นเราไม่ไปนับ ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนทุกคนโอเคไหมครับแต่ การที่เราอดทนได้เขาฝึกความอดทนเราไม่ได้ผมไม่ได้สนับสนุนให้คนไปฝึกความอดทนนะครับแต่ ช็อตที่4นี้นะครับ ก็คือการที่เรา เคยชิน กับการหยุดได้ห้ามได้ บังคับควบคุมตัวเองได้กำกับได้กำหนดได้ออกแบบได้ ก็เอาไอ้ที่ทำการบ้านมาทั้งหมดจากวิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้า558 557 556 555ที่ทำการบ้านแต่ละชุดแต่ละอะไรพวกเนี้ยเอามาเติมเต็ม เพื่อ ออกแบบการกำหนดวิถีชีวิต การกำหนดวิถีการพัฒนาหรือกำหนดวิถีใดๆของท่านเอง พลังของการเอาชนะตนเองกำกับควบคุมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องฝึก <laughs> ต้องฝึกจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้เลย ผมไม่กล้าลงรายละเอียดเพราะว่า อยากฟังนะครับจริงๆแล้วทั้ง4ช็อตเนี่ย ผมอยากฟังช็อตที่5ช็อตที่6จากพวกเราทุกคนมาบอกเป็นน้ำจิ้มเอาไว้ผมว่าส่วนตัวผมเองอ่ะ ผมพอแล้วนะครับวิดีโอเนี่ยมาถึงหมายเลข559ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมาถึงวิดีโอหมายเลขนี้นะครับก็อาจหาทางสว่างให้ชีวิตอ่ะ คืออยากให้ตนเองดีขึ้นสังคมดีขึ้นชาติบ้านเมืองดีขึ้นคน สมัครใจที่จะเข้าสู่วิถีแห่งความดีโดยไม่ต้องบังคับกัน แบบ ไอ้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นแบบนุ่มนวลไม่ใช่ว่า นุ่มนวลนะครับไม่ได้ไปจับคนโกงไม่ได้ไปวิจารณ์ใครไม่ได้ว่าใครก็หามาตามลำดับ คือไม่อยากไปจับคนผิดเข้าคุกไม่อยากไปฟ้องว่าเขาโกงเขาอะไรพวกนี้ไม่อยาก เฮ้ยจะหาทางไหน ก็เจอแล้วจริงๆนะครับซึ่งแล้วไม่อธิบายช็อตที่1 2 3ผมอธิบายไว้แล้วแต่สำคัญที่สุดคือการอธิบายแล้วกระจ่างแล้วไปทำจริงด้วยตัวท่านเองมันอาจจะไม่ใช่แค่3ช็อต4ช็อตนี้ มันอาจจะมากกว่านั้น นะครับซึ่ง มันไม่ใช่แค่ความเข้าใจแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง กับตัวท่านเองส่วนจะไปพัฒนาสู่หน้าศิลปะวิการทั้งปวงจะพัฒนาให้เกิด ดีควบคู่ขึ้นทั้งทางโลกทางธรรมจะมีกองทุนไปส่งเสริมสิ่งดีๆให้กับสังคม smart home smart farm สร้างความกลมเกลียวสร้างระบบกลไกที่ดีในสังคมอะไรก็แล้วแต่ซึ่งกล่าวไว้หมดแล้วเนี่ย แล้วแต่เลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคือก่อนหน้านั้นผมก็ยังทำได้บ้างไม่ทำไม่ได้บ้างบางทีก็โดนว่าบ้าบ้างอะไรพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ผมว่า คือมันต้องเสริมสร้างไง <laughs> เสริมสร้างไอ้พลังฮึดสู้ชีวิตเสริมสร้างการที่ตระหนักสำคัญสำคัญตอนนี้สำคัญทั้งชีวิตอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็การที่เล่นเกม ท้าทายถึงรางวัลเนี่ยกำหนดเห็นรางวัลแล้วก็ติดเครื่องให้ได้ไปให้ถึงเนี่ยนะครับกับ ไอ้พลังในการบังคับวิถี ชนะไอ้ตัวดามตัวเก่าซึ่งมันแบบคือนิสัยผมก็คือ ขี้เกียจ ติดประมาทลุ่มหลงมัวเมามากๆหลงตนเองนะครับแล้วก็ บางอารมณ์ก็อำมหิตโหดเหี้ยมนะครับก็มันเป็นส่วนผสมซึ่งเรารู้ตัวก็คือ เป็นอย่างนั้นก็จริงแต่ผมไม่ใช่คนเลวขนาดนั้นก็คือเพราะว่า ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นคนดีนะ คือ อายุขนาดนี้แล้วอะ รู้ว่ากรรมมันแรง <laughs> กรรมมีจริงก็เลยหาทางออกให้กับชีวิตมานานนะครับ เพิ่งเจอนะครับ ก็ คือธรรมชาติของคนก็เรียนหนังสือทำงานใช้ชีวิตหาเงินแต่ผมกลับเพ่งไปอีกทางหนึ่งก็ทางไหนแล้วก็ทางตามวิดีโอนี้แหละนะครับแล้วก็เจอ หวังว่าท่านจะไปเจออะไรบางอย่างแล้วมาคอมเมนต์แล้วมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับนำไปสู่การปฏิบัตินำไปสู่กิจการนำไปสู่ชุมชนสังคมหน่วยงานของเรานะครับก็คือเป็นทีมนี่แหละก็อย่างที่ผมตั้งทีมนี่แหละทีมติดเครื่องกรรมดีสู่ทีมเซียนดี ผสมผสานความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลายจัดให้เป็นการพัฒนาเป็นการใช้ชีวิตเป็นการร่วมอยู่เล่นเสพเป็นการร่วมทั้งปวงอ่ะ ที่มันน่าอยู่น่าเล่นเป็นสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง ท่านสนใจไหมล่ะ ถ้าสนใจก็ ลองดูครับแต่ถ้าขอลองได้ก็คือ บอกต่อแนะนำวิดีโอให้ผมหน่อยแค่นั้นแหละ ยุงนะครับที่รูปไม่ใช่เพราะอะไรนะยุงมันเยอะนะครับต้องยกขาขึ้นมาด้วยนะครับก็ หวังว่าจะกรุณาทั้งปวงขอบคุณมากนะครับเพิ่งจะเจอ